ครับก็สวัสดี พี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ จังหวัดเชียงใหม่ โดยศูนย์ข้อมูลข่าวสารเฉพาะกิจจังหวัดเชียงใหม่ก็มีเรื่องที่จะนำเรียนความ คืบหน้า ของสถานการณ์ การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ให้ได้รับทราบกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องเรียน ข่าวดีนะครับว่า วันนี้เราตัวเลขก็ยังทรงๆอยู่นะครับก็ยังอยู่ที่หลักร้อย ปรากฏว่า จากจำนวนผู้ติดเชื้อเราพบว่า ขณะนี้เนี่ย เราพบผู้ติดเชื้อจากอำเภอรอบนอกนั่นแสดงให้เห็นว่า ก็คงจะเป็นวงที่สองคือ หลังจากที่เราพบผู้ติดเชื้อในพื้นที่ อำเภอเมืองนะครับในลำดับต้นๆจากนั้นผู้ติดเชื้อก็ได้เดินทางกลับไปสู่ภูมิลำเนาหรืออำเภอ รอบนอก ขณะนี้ ทำให้ตัวเลขของการพบผู้ติดเชื้อในเขตอำเภอรอบนอกสูงกว่าในเขต พื้นที่อำเภอเมืองนะครับ อีกเรื่องหนึ่งครับ จากการที่เราได้ดำเนินการ ทำการรักษาพยาบาลนะครับดูแลผู้ติดเชื้อ ซึ่งมีทั้งโรงพยาบาลหลักและก็โรงพยาบาลสนามณวันนี้ นะครับนับตั้งแต่เมื่อวานก็มี ผู้ที่ ได้ดูแลรักษาพยาบาลจนหายนะครับแล้วก็ครบระยะเวลา ที่จะ ดูแล แล้วก็ได้เดินทางกลับบ้านนะครับ อีกจำนวนหนึ่ง วันนี้ ทางจังหวัดเชียงใหม่โดย ความเป็นชอบของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ ท่านผู้การจังหวัดเชียงใหม่ท่านจริตสงวนสัตว์นะครับ ก็ได้มีคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ เกี่ยวกับเรื่องมาตรการควบคุมการเดินทางของบุคคลที่จะเดินทางเข้ามายังพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ขึ้นหนึ่งฉบับนะครับโดยเนื้อหา โดยสรุปก็คือว่า ผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะครับ ซึ่งณวันนี้มีจำนวน สิบแปด จังหวัด แต่ในวันต่อๆไปก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง เรื่องของจำนวนจังหวัด เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย โดยสรุปก็คือผู้ที่เดินทางมาจาก จังหวัดที่เป็นพื้นที่ ควบคุมสูงสุดนะครับ ที่จะเดินทางมายังจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย ก็จะต้องปฏิบัติ ตนนะครับอย่างน้อยก็คือ เมื่อท่านเข้ามาทางช่องไหนก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นทางรถยนต์ทางเครื่องบินรถไฟหรือรถทัวร์นะครับท่านจะต้องลง แอปพลิเคชัน ซี เอ็ม ชนะนะครับทำรายการเมื่อทำรายการเสร็จแล้วท่านก็จะได้รับ ข้อความหรือ เอส เอ็ม เอส เนี่ยนะครับในระบบว่าท่านต้องปฏิบัติตัวอย่างไร อันที่สองก็คือ ท่านต้อง ต้องคุมไว้สังเกตนะครับ ซึ่งจะ ใช้เวลาอยู่สิบสี่วัน ในกรณีที่ท่านอยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่มากกว่าสิบสี่วันนะครับแต่ถ้าท่านเดินทางกลับก่อนสิบสี่วัน ก็เป็นอันสิ้นสุดนะครับ อีกกรณีหนึ่งคือกรณีที่ สำหรับผู้เดินทางมาจากจังหวัดอื่นๆนะครับนอกเหนือจาก จังหวัดดังที่กล่าวมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นผู้ที่เดินทาง มาจากจังหวัดที่นอกเหนือจากจังหวัดในข้อเมื่อสักครู่นี้ก็จะต้องมีการสังเกตอาการตนเองอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็ลง ระบบแอปพลิเคชัน ซี เอ็ม ชนะเช่นเดิมนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยณวันนี้ไม่ว่าท่านจะเดินทางเข้าสู่ที่พักส่วนตัวก็ดีหรือโรงแรมรีสอร์ทต่างๆก็ดีนะครับท่านจะต้องปฏิบัติให้เป็นไปตามคำสั่งนี้โดยเคร่งครัดนะครับเพื่อที่จะ ให้มีการป้องกันและควบคุมโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพของทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ก็มีรายละเอียดในส่วนของ ทางด้านสาธารณสุขนะครับซึ่ง ก็มีเรื่องของ โฮสพิเทลนะครับซึ่งต้องเรียนว่าก็จะเป็นอีก สถานที่หนึ่งนะครับที่สามารถที่จะเป็นทางเลือกให้กับ พี่น้องประชาชนซึ่งอยู่ในข่ายของผู้ผู้ป่วยนะครับว่า ท่านสามารถที่จะเลือกไป พักอาศัยเพื่อดูแลสุขภาพใน Hospitel หลังจากที่ท่านได้ผ่านการดูแล รักษาสุขภาพ ไม่น้อยกว่าเจ็ดวันแล้วนะครับในโรงพยาบาลหลักหรือโรงพยาบาลสนาม ในรายละเอียดนะครับขออนุญาตที่จะให้ทางท่าน ดร.ทรงยศคำชัยนะครับซึ่งเป็นผู้แทนของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ได้เป็นผู้นำเรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบครับเชิญครับ
ครับก็ขออนุญาตรายงานนะครับสถานการณ์ของจังหวัดเชียงใหม่ให้พี่น้องประชาชนทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าในวันนี้นะครับ ยอดผู้ป่วยที่ติดเชื้อรายใหม่นะครับของเราก็ลดลงนะครับแต่ว่ายังคงทรงทรงทรงอยู่มา สองถึงสาม วันนะครับวันนี้เราพบผู้ติดเชื้อรายใหม่หนึ่งร้อยสามสิบสี่รายนะครับก็ทำให้ยอดของผู้ป่วยนะครับในการระบาดรอบเมษายนนี้นะครับของจังหวัดเชียงใหม่ของเราอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม รายนะครับโดยทั้งหมดนี้นะครับยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล สองพันสี่ร้อยสอง รายนะครับซึ่งรักษาหายแล้วก็ออกจากโรงพยาบาลแล้ว แปดสิบเอ็ด รายนะครับแต่ท่านพี่น้องประชาชนไม่ต้องห่วงนะครับในทั้งหมด แปดสิบเอ็ด รายนี้นะครับทางทีมควบคุมโรคในระดับอำเภอและตำบลก็ยังต้องมีการติดตามอาการนะครับต่อไปให้ครบ ยี่สิบแปด วันเพื่อความปลอดภัยสูงสุดนะครับส่วนผู้ที่รักษาตัวนะครับออยู่ในโรงพยาบาลนะครับณขณะนี้นะครับอยู่ในโรงพยาบาลสนาม หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก รายโรงพยาบาลปกติทั่วไปรวมทั้งรัฐและก็เอกชนเนี่ยนะครับ สองร้อยหกสิบเอ็ด รายนะครับแล้วก็โรงพยาบาลเอกชนที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ราย มีการไปแอดมิดที่ต่างจังหวัดนะครับ สามสิบหก รายแล้วก็อยู่ระหว่างการติดตามตัว เจ็ดสิบสาม รายนะครับซึ่ง เจ็ดสิบสาม รายนี่ไม่ใช่ว่าหลบหนีอะไรนะครับเพียงแต่ว่าผลการตรวจเพิ่งออกภายในวันนี้นะครับอยู่ในระหว่างการขั้นขั้นตอนที่ติดตามตัวเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลนะครับในส่วนของ ศักยภาพหรือว่ากำลังในการรักษาพยาบาลตรงนี้นะครับขอเรียนให้พี่น้องประชาชนจังหวัดเชียงใหม่ได้ทราบเลยนะครับถ้า สถานการณ์ของเรายังพบผู้ป่วยรายใหม่นะครับจำนวนน้อยๆอย่างนี้นะครับแล้วก็ลดต่ำลงกว่าร้อยรายได้เมื่อไหร่นะครับสถานการณ์ของการดูแลของผู้ป่วยของเราจะไม่เข้าสู่ขั้นวิกฤตอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของความไม่เชื่อมั่นในเรื่องของจำนวนของบุคลากรทางการแพทย์จะเพียงพอหรือไม่นะครับตรงนี้นะครับต้องอยู่ที่พี่น้องประชาชนทั้งหมดเลยนะครับว่าท่านต้องรักษาระยะห่างนะครับงดการรวมตัวกันงดการนั่งดื่มกินกันโดยที่รวมตัวคนมากกว่าประมาณห้าสิบคนขึ้นไปเนี่ยนะครับท่านต้องลดตรงนี้ให้ได้นะครับก็จะเป็นการช่วยนะครับในการแก้ปัญหาเหล่านี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้นะครับทางอำเภอโซนใต้นะครับกับอำเภอโซนเหนือเนี่ยคือที่ฝางกับจอมทองเนี่ยก็มีการเตรียมโรงพยาบาลสนามเพื่อที่จะรับผู้ป่วยที่ อาการดีขึ้นนะครับอยู่ในโรงพยาบาลสนามของเราที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยสิบวันแล้วนะครับแล้วก็กลับไปพักฟื้นอยู่ที่ โรงพยาบาลสนามในในอำเภอใกล้ใกล้เคียงกับภูมิลำเนานะครับก็จะผ่องถ่ายจำนวนคนผู้ป่วยในโรงพยาบาลสนามของเราที่ศูนย์ประชุมแห่งนี้ลงได้เยอะนะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับตามที่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดได้เรียนไว้นะครับก็คือว่าเรามีการสร้าง Hospital นะครับที่เป็น โรงแรมนะครับที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนกับโรงพยาบาลนะครับโดยมีโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยจับคู่กันนะครับเมื่อวานนี้ก็มีการประกาศไปแล้วหนึ่งแห่งนะครับวันนี้มีการประกาศ Hospitel เพิ่มอีกหนึ่งแห่งนะครับซึ่งได้รับการตรวจมาตรฐานจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่แล้วนะครับก็คือโรงพยาบาลโรงแรมอโมรานะครับอโมราเชียงใหม่นะครับก็จับคู่กับโรงพยาบาลเทพปัญญาเข้ามาดูแลนะครับอันนี้ก็รองรับผู้ที่จะเข้าไปรักษาตัวได้อีกหนึ่งร้อยยี่สิบเตียงด้วยกันนะครับนี่ก็คือเป็นเรื่องของศักยภาพของบุคลากรทางการแพทย์และก็เตียงในการรักษาพยาบาลซึ่งเรามีเพียงพอนะครับสำหรับการตรวจคัดกรองผู้สัมผัสนะครับในยอดในวันนี้นะครับเราตรวจไปทั้งหมด สองพันสองร้อยสี่สิบห้า รายนะครับพบผลบวกหนึ่งร้อยสิบหกรายคิดเป็นร้อยละ ห้าจุดหนึ่งเจ็ด นะครับก็ลดลงจากเมื่อ สองสาม วันก่อนนะครับแต่ว่าที่น่าเป็นห่วงนะครับตามที่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดได้เรียนไปนะครับเรากลับพบว่าการคัดกรองของโรงพยาบาลชุมชนในแต่ละอำเภอนะครับกลับพบผู้ติดเชื้อมากขึ้นนะครับโดยในวันนี้พบผู้ป่วยนะครับร้อยละ ยี่สิบสองจุดแปดหก นะครับซึ่งเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานเยอะเลยนะครับก็นั่นก็แสดงให้เห็นว่าการกระจายของโรคเนี่ยนะครับได้ออกไปตามอำเภอต่างๆแล้วนะครับซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่ามีการปิดเทอมนะครับแล้วก็เป็นช่วงหยุดเทศกาลสงกรานต์ทุกคนก็กลับบ้านนะครับเพราะนั้นก็ขอให้พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับที่อยู่ในภูมิลำเนาอำเภอต่างๆรอบนอกนะครับถ้าท่านมีการสัมผัสกับผู้ป่วยนะครับก็ให้สังเกตอาการนะครับแล้วถ้าท่านเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับไปรับประทานอาหารด้วยกันกับคนที่เป็นผู้ป่วยนะครับโดยท่านไม่ได้สวมหน้ากากอนามัยเลยนะครับหรือว่าเป็นบุคคลในครอบครัวนะครับพูดคุยใกล้ชิดกันนะครับไม่ได้รักษาระยะห่างอย่างนี้นะครับจะถือว่าท่านเป็นกลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงสูงท่านต้องเข้ารับการตรวจนะครับที่โรงพยาบาลชุมชนในอำเภอของท่านนะครับโดยการตรวจที่จะมีผล มากที่สุดในการตรวจพบเชื้อนะครับก็คือหลังจากสัมผัส ผู้ป่วยแล้วประมาณ สองถึงห้า วันนะครับท่านก็เข้าไปติดต่อที่แผนก ของโรงพยาบาลในการตรวจคัดกรองได้นะครับส่วนผู้ที่ไม่ได้เข้าเกณฑ์เหล่านี้จะถือว่าเป็นผู้ที่มี เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำท่านต้องกักตัวและก็สังเกตอาการอยู่ที่บ้านของตัวเองนะครับจนครบ สิบสี่ วันถ้าภายใน สิบสี่ วันนี้มีอาการนะครับไม่ว่าจะเป็นไข้ไอจามมีน้ำมูกเจ็บคออาการอย่างใดอย่างหนึ่งก็ให้รีบไปติดต่อที่โรงพยาบาลประจำอำเภอเพื่อเข้ารับการตรวจคัดกรองได้นะครับอีกประเด็นหนึ่งนะครับในการตรวจคัดกรองเชิงรุกนะครับในพื้นที่เสี่ยงนะครับ ผลการตรวจคัดกรองเชิงรุกตั้งแต่วันที่ สิบแปด เมษายนจนถึงวันที่ สิบเก้า เมษายนเราตรวจไปแล้วนะครับทั้งหมด สี่ ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย พบผู้ติดเชื้อ แปด รายนะครับ คิดเป็นร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ นะครับ ก็แสดงให้เห็นว่าในสถานที่เสี่ยงต่างๆนะครับ ในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานบันเทิงตลาด หรือว่าสถานที่ที่พบผู้ป่วยมาก่อนนะครับ ยังมีผู้ติดเชื้อที่ไม่มีอาการหลงเหลืออยู่นะครับ เพราะฉะนั้นในตรงนี้นะครับ พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ ท่านต้องรักษามาตรการในการป้องกันโรคอย่างเข้มข้นเลยนะครับ การ์ดท่านต้องไม่ตก เพราะว่าเรายังพบผู้ที่ไม่มีอาการอยู่ในพื้นที่เสี่ยงอยู่นะครับ โดยรักษาระยะห่างนะครับ ลด ลดการรวมกลุ่มให้ได้นะครับ ในช่วงนี้ และที่สำคัญนะครับ ท่านต้องสวมหน้ากากอนามัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ขอย้ำเตือนเลยนะครับว่าท่านทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะไปสถานที่ใดก็ตาม ต้องสวมหน้ากากอนามัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อความปลอดภัยของท่าน เพราะว่าเรายังพบผู้ที่ไม่มีอาการหลงเหลืออยู่ในชุมชนอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นความก้าวหน้าของการตรวจค้นหาและก็การป้องกันโรคของจังหวัดเชียงใหม่ครับผม
ครับสุดท้ายก็ คงต้องฝากนะครับ ความห่วงใยและความปรารถนาดีจากท่านผู้การจังหวัดเชียงใหม่ท่านเจริญฤทธิ์สงวนสัตย์นะครับก็อยากจะ เรียน เน้นย้ำนะครับให้พี่น้องประชาชน โดยเฉพาะพี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่ ก็ให้ดูแลสุขภาพปฏิบัติ ตามมาตรการโดยเคร่งครัดนะครับสำหรับผู้ประกอบการต่างๆก็ขอความร่วมมือว่าอย่าฝ่าฝืนนะครับเพราะว่าเราจับจริงปรับจริงนะครับดำเนินคดีจริง เพื่อที่จะ ให้ ได้ปฏิบัติเป็นไปตามมาตรการ คำสั่งต่างๆที่ออกมาก็ขอให้ติดตามโดยใกล้ชิดนะครับก็สำหรับผู้ที่จะเดินทางเข้ามายังจังหวัดเชียงใหม่นะครับไม่ว่าท่านจะมาจากพื้นที่ใดก็แล้วแต่ท่านก็ด้วยได้ศึกษาเรื่องของข้อกำหนดนะครับตามคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่โดยละเอียดนะครับซึ่ง หลังจากนี้นะครับท่านจะสามารถติดตาม การสรุปย่อๆนะครับ ทางอินโฟกราฟิกนะครับซึ่งเราจะเผยแพร่ทางศูนย์ข้อมูล ข่าวสารเฉพาะกิจจังหวัดเชียงใหม่ให้ทราบโดยทั่วกันอีกครั้งหนึ่งนะครับครับวันนี้ก็คงขอยุติการที่จะนำเสนอข้อมูลข่าวสารแต่เพียงเท่านี้ขอขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ